โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Caught a Cat Miko นั่นเองนะครับผมคือเกมก็คือจับสาวน้อยแมวเหมียวคนหนึ่งมาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมที่ได้ทั้ง PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดภายในเกมนี้อยู่ที่ประมาณ200 เมกนั่นเองนะครับผมใครสนใจเนี่ยลงที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 509 นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Live 2D นั่นเองครับและก็เป็นเกมแนวว่า เหมือนเป็นการยิงลูกบอลเนี่ยครับผมถ้าใครเคยเล่นเกมสมัยก่อนที่เป็นเกมแนวไดโนเสาร์เนาะที่เป็นการยิงบอลไปเรื่อยๆยิงบอลไปเรื่อยให้มันตรงสีแล้วก็ให้มันแตกไปเรื่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นคล้ายเกมนั้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าต้องทำการยิงไปเรื่อยให้มันขยายใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งมันไม่แน่ใจมันต้องใหญ่ขนาดไหนมันจะแตกหรือว่ามันต้องใหญ่ไปเรื่อยจน มันเต็มจอนั่นเองนะครับผมน่าจะประมาณนั้นผมไม่แน่ใจเนาะนั่นเองเดี๋ยวตัดให้ดูในเกมด้วยกันว่าเป็นประมาณไหนกันจะได้เข้าใจกันแล้วกันนั่นเองครับผมซึ่งเกมนี้มี3ภาษาคือภาษาญี่ปุ่นอังกฤษแล้วก็จีนนั่นเองนะครับผมไม่มีภาษาไทยเนาะนั่นเองครับผมแต่ตัวเกมไม่ต้องใช้ภาษาอะไรมากก็แค่กดจิ้มๆเอาแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเค ตัวเกมนี้ก็คือด้านของแกลเลอรี่เนี่ยเขาบอกต้องมีประมาณ 8,000 point ก่อนถึงสามารถดูด้านของแกลเลอรี่ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรารับชมกันเลยกันเนาะกดเกมสตาร์ทเลยกันนะครับผมไปลุย เอาละครับทุกคนตอนแรกที่ผมว่าจะตัดด้านของ gameplay มาให้ดูนะครับว่าตัวเกมข้างในเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ออกแนวอันตรายนั่นเองนะครับเพราะตัวเกมมันค่อนข้างที่จะ มันจะฉายภาพตอนที่เราปล่อยลูกบอลไปในท้องนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะโฟกัสด้านของลูกบอลในท้องเนาะซึ่งเราทำการยิงไปเรื่อยๆเพื่อทำการให้ลูกมันเติบโตไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยให้มันแบบว่าชนกันให้เป็นลูกเหมือนกันให้มันชนกันแล้วกลายเป็นลูกใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเองให้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับผมซึ่งผมกลัวว่าตรงลูกบอลพวกนั้นน่ะมันเป็นลูกที่มันไม่ค่อยที่จะอภิรมย์หรือให้ดูได้เท่าไหร่นั่นเองกลัวมันจะเป็นการว่ากลายเป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนี่เองนะครับเลยคิดว่าน่าจะต้องตัดไปดีกว่านะครับผมให้ใครที่อยากจะลองเล่นหรือว่าอยากจะดูฉากอย่างว่าภายในเกมเนี่ยก็ลองเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับผมไม่กลัวหรือว่า ไม่ชัวร์ง่ายๆคือไม่ชัวร์ว่ามันจะลง YouTube ได้หรือเปล่าผมก็เลยขออนุญาตตัดข้ามไปแล้วกันเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าภายในเกมเป็นยังไงเนี่ยก็โหลดดูด้านของ Discord ได้เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันว่ารูปภายในเกมเนี่ยเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมก็ลองดูได้ด้านของ Discord แล้วกันนั่นเองนะครับผมเข้ามาในกันนะดู YouTube ผมขออภัยด้วยนะที่ไม่สามารถเอาเนื้อหาภายในเกมเนี่ยให้ดูได้นั่นเองนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นฉากที่ ให้ดูได้ยากนั่นเองนะครับผมโอเคก็ขออนุญาตตัดข้ามไปด้านของตัวเกมที่เล่นจบแล้วแล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้พอถึงมาตันแล้วนะครับเกมก็จะขึ้นว่า game over นี่เองครับไม่แน่มันต้องไปถึงไหนถึงจะไม่ game over นี่เองนะซึ่งผมทำได้ประมาณ 10,540นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นฉากที่นางเนี่ย คลอดออกมารัวๆนั่นเองนะครับผมซึ่งคลอดลูกบอลอะไรมาบ้างก็ตามที่เราใส่เข้าไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็สามารถเริ่มที่จะเริ่มเกมใหม่ได้หรือกลับไปที่ล็อบบี้หรือไม่ก็ออกเกมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่าในการได้เองนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ปลดล็อกของด้านแกลเลอรี่แล้วครับอย่างที่บอกไปมันต้องการประมาณ 8,000 ใช่ไหมที่ผมทำได้ 11,000ก็คือสามารถได้ของดูของด้านแกลเลอรี่ได้นี่เองครับ โอเคสำหรับตัวเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครรู้ว่าภายในเกมจะเป็นยังไงหรือว่าตอนเล่นเนี่ยมันจะมีเสียงครวญครางอะไรบ้างหรือว่าตอนที่นำไปจุดไคลแม็กซ์เนี่ยมีหน้าตายังไงนี่เองนะครับจากสาวที่ให้ดูหน้าปกนี่เองครับผมไม่สามารถเอารูปเธอเนี่ยขึ้นมาในคลิปได้นี่เองนะครับผมให้ดูได้แค่ด้านของหน้าปกเนาะนี่เองครับหรือใครจะดูฉากอย่างว่าเนี่ยก็เข้ามาที่ด้านของ Discord ได้นี่เองครับเดี๋ยวผมจะแปะ รูปอย่างว่าหรือว่ารูปฉากเฮดให้ดูด้วยกันนั่นเองนะครับเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมหรือก็แล้วก็ประมาณนั้นแล้วกันนั่นเองนะครับใครอยากจะลองสัมผัสเกมนี้อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะเป็นไฟล์ APK ด้วยบน Android นี่เองนะครับตัวติดตั้งได้เลยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรช่วยนั่นเองนะครับผมใครสนใจเนี่ยโหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่509นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ200 เมกเองนั่นเองนะครับผมเล่นทั้ง PC แล้วก็ Android นั่นเองนะครับหากใครชอบวิดีโอนี้ไงเนี่ยก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับดูหน้าเป็นอะไรต่อไปในรายการชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะ enjoy สนุกกันนะครับกับเกมนี้โอเคไปไปครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป